ปัญหาเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพ่อเราแม่เราเราเป็นเด็กๆกรุงเทพเป็นเมืองรถติดกรุงเทพเป็นเมืองที่คนตกท่อซึ่งผ่านมากี่ทศวรรษเนี่ยอะไรแบบนี้มันก็ไม่เคยเปลี่ยนเอาแล้วจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนมันเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ไหน ไอการร้องทุกข์หรือร้องเรียนเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เราถูกกรอบโดยข้าราชการว่ามีปัญหาอะไรให้ไปร้องทุกข์ให้ไปร้องเรียนทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้ปัญหาทางเท้าที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเราไม่ควรจะต้องไปร้องเรียนนะทางการควรจะทำให้มันดีมีมาตรฐานตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำไมต้องให้คนให้พลเมืองเนี่ยเสียเวลาไปร้องเรียนแล้วก็รอแล้วก็รอ ถ้าเกิดถามนะฮะเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยผมน่าจะเป็นคนที่ร้องเรียนเนี่ยอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้แล้วก็ถามตัวเองว่าเราจะต้องร้องเรียนแบบนี้ไปถึงไหนกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะว่าแคบมันก็ไม่แคบนะฮะแต่ถ้าเกิดเดินตรงเนี้ยมันก็จะชนเสาใช่ไหมฮะตรงนี้เองเดินยังไงอะดูดูดูนี่ฮะเนี่ย เนี่ย พ่อค้าแม่ค้าหรือชาวบ้านเขามาติดเอาไว้นะฮะกันคนเดินแล้วมันอันตรายนะ นี่มัน พื้นนี่โคตรขรุขระเลยฮะ ผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ย บริเวณทางโค้งเนี่ยไม่ได้แคบขนาดนี้ปาดทางเท้าออกไปเพื่อให้รถเนี่ยได้เลี้ยวได้คล่องๆตรงนี้ถ้าเกิดเราจะข้ามถนนไปที่เกษตรนะ มันเป็นสิ่งที่ประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกฮะเวลามีสี่แยกเนี่ยก็ต้องมีทางม้าลาย แต่บริเวณนี้ไม่มีทางม้าลายตรงนี้มีทางม้าลายแต่ทำไมตรงนี้ไม่มีทางม้าลาย รถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอันตรายของคนเดินเท้าถามว่าข้ามถนนนี่ผิดกฎหมายไหมกฎหมายบอกว่า ห้ามข้ามนะฮะในจุดที่ห่างจากทางข้ามไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรเห็นบางที่มันก็บอกหนึ่งร้อยบางที่ก็บอกสองร้อยก็ต้องถือว่าผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดกฎหมายเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคนจะทำยังไงฮะก็ผิดกฎหมายกันหมดสิครับมันใช่เรื่องที่ต้องมาเถียงไหมว่าผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายผมว่าเราก็ต้องตั้งคำถามใหม่ว่าทำไมเราไม่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนในเมืองเนี่ยมันมีความสะดวกและมีความปลอดภัยและมันไม่ผิดกฎหมายด้วยมากกว่าไหมครับ แผงเหล็กมากั้น ถามว่าก็คงจะไม่ให้คนข้ามหรือข้ามลำบากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันขัดต่อความสะดวกสบายของคนเนี่ยฮะคนเดินเท้าควรมีสิทธิ์ได้รับความสะดวกสบายอะไรที่มันขัดต่อความสะดวกสบายเนี่ย มันก็ผิดวิสัยของมนุษย์นะครับอย่างดูคุณยายคนนี้นะ เนี่ยนะคุณยายนะ ถามว่าคุณยายผิดกฎหมายไหมครับนะ เราควรจะถามว่าคุณยายทำผิดกฎหมายไหมหรือว่าควรจะถามว่าคุณยายเนี่ยจะเดินไปข้ามสะพานลอยตรงนั้นได้ยังไงมากกว่าไหมครับ ทางเท้าที่ดีคืออะไรสำหรับผมแล้วความเห็นส่วนตัวทางเท้าที่ดีเนี่ยมีบทบาทอยู่สามอย่าง หนึ่ง แน่นอนครับคือมีไว้สัญจรมีไว้เดิน สอง ทางเท้าที่ดีที่จะทำให้ทางเท้าเนี่ยมีชีวิตชีวาและทำให้เมืองมีชีวิตชีวาเนี่ยทางเท้าต้องมีกิจกรรมบนทางเท้าและสามทางเท้าต้องมีการค้าขายบนทางเท้าถ้าเกิดทางเท้านั้นมีความกว้างที่มากพอซึ่งมันควรจะมีความกว้างที่มากพอเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่จะพาคนเนี่ยให้ลงมาที่พื้นที่สาธารณะเพราะทางเท้าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรแบบนี้ครับคือนอกจากจะทำให้คนเนี่ยได้มี social interaction นะฮะคือมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วฮะยังทำให้คนเนี่ยมีการจับจ่ายซื้อขายทำให้เศรษฐกิจของเมืองดีขึ้นสังคมดีขึ้นแล้วก็วัฒนธรรมแข็งแรงขึ้น คนเนี่ยเวลาเดินบนถนนเดินบนทางเท้าเนี่ยชนกันก็จะขอโทษแต่บนถนนที่ขับรถเนี่ยเรานิดหน่อยเราไม่ได้เลยเนี่ยทำให้เมืองไม่มี social life ที่ดีทำให้เศรษฐกิจแย่เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ายังไม่กลับตัวนะครับไม่รู้ว่าคิดหรือเปล่านะครับเพราะสิ่งที่ทำอยู่ในทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าก็จะเน้นในการสร้างสกายวอล์กพาคนขึ้นไปเดินบนบนฟ้าอีกทำให้ข้างล่างเนี่ยมันตายหมดเวลามันตายหมดเนี่ยมันตายหมดจริงๆนะฮะแล้วเมื่อเดินบนสกายวอล์กกันหมดเนี่ยข้างล่างก็จะตายเศรษฐกิจก็จะตายความสัมพันธ์ทางสังคมก็จะตายอันตรายก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าอาชญากรรมหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็จะตามมา ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างที่ดีๆตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลกผมเองก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าทางการหรือว่านักวิชาการเนี่ยจะไม่มีความรู้บ้านเรามีคนที่มีความรู้เยอะแล้วก็มีความคิดมีความเข้าใจอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยากแต่ถามว่าทำไมถึงไม่ได้รับการแก้ไขผมว่าอยู่ที่ความใส่ใจแต่ถ้าเกิดไม่ใส่ใจสักอย่างนึงเนี่ยคุณก็จะไม่สนใจเลยว่าคุณจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้หรือมีความเข้าใจหรือไม่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใส่ใจแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดขึ้นดังนั้นนะฮะผมจึงพูดอยู่เสมอว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะไม่มีความใส่ใจในประชาชนซึ่งเป็นพลเมืองของเมืองเป็นคนที่เสียภาษีให้เงินเดือนกับคุณถามว่านอกจากความใส่ใจแล้วเนี่ยมันจะแก้ด้วยอะไรได้อีกผมเชื่อว่าถ้าเกิดใส่ใจแล้วอ่ะคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบแก้ไขก็จะรู้ด้วยตัวเองนะว่าควรจะได้แก้อะไรได้อีก ป้ายบอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด บอกบอกอะไรอ่ะบอกใครอ่ะ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดรถมาจากทางนู้นเหรอ แล้วให้เลี้ยวซ้ายมาทางนี้สวนเลน ก็คือติดป้ายกันเยอะจนแบบประสาทหลอนแล้วมั้งเนี่ยเออเอออีกอย่างฮะนี่ฮะ นี่คือป้ายโฆษณาซ่อนรูปนะฮะ มันไม่ใช่ป้ายจราจรอย่างเดียวมันคือป้ายโฆษณาซ่อนรูปไม่รู้ว่าใครได้เงินนะฮะ ถามว่าป้ายจราจรพวกนี้ใช่ไหมฮะมีสิทธิ์ที่จะติดบนทางเท้าไหมไม่ผิดกฎหมายครับข้าราชการนี่ออกกฎหมายมาเองว่าข้าราชการทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายแต่ทีนี้การติดเนี่ยที่อื่นที่เมืองอื่นเขาก็ติดกันนะฮะแต่การติดเนี่ยบางทีเสาต้นนึงเนี่ยจะติดหลายๆป้ายใช่ไหมแล้วก็ติดใกล้ๆกับคันทางเท้าแต่ของเราเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอะมันกลัวคนเดินสะดวกอะมันจะปักกับกลางทางเท้าแล้วก็ปักสลับกันเป็นฟันปลาให้คนเนี่ยเดินแบบซิกแซกเล่นเดินขึ้นสะพานลอยเหนื่อยไหมพี่
โอ้
ทำไม จะตาย
เหนื่อย
เหนื่อยเออ
ดูน้ำหนัก
เอาครับ ขอบคุณครับนี่นะ แล้วเวลาลงจากสะพานลอยนะฮะ ต้องไปตรงนี้เท่านั้น ไปตรงนี้ไม่ได้อ่าอย่างพี่คนเมื่อกี้นะนะเห็นไหมนี่ดิ นี่ ต้องกลับตัวยังไม่ได้อะทำมาได้ยังไงนะฮะแล้วคนจะเดินยังไงใช่ไหมคนก็เดินลงที่ถนนใช่ไหมต้องการไปทางนี้ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยคือการทำอะไรที่ไม่คิดถึงความสะดวกความปลอดภัยไม่ใส่ใจในชีวิตของประชาชนนะครับสะพานลอยไม่ได้ทำขึ้นเพื่อความปลอดภัยของคนเดินเท้าแต่ทำขึ้นมาเพื่อรถยนต์วิ่งคล่องไม่ต้องหยุดให้คนข้ามถนนบนพื้นราบ กลางวันเดินเนี่ยพอมองเห็นนะครับแต่กลางคืนเนี่ย ไฟส่องสว่าง ไม่มีไฟส่องสว่างมีตรงนี้อืม นี่ดูนะตะปู เรามักจะได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารได้รับการประชาสัมพันธ์มานะครับว่า หาบเร่แผงลอยเนี่ยเป็นปัญหาเป็นสิ่งกีดขวางบนทางเท้าแต่เราจะเห็นว่าหาบเร่แผงลอยเนี่ย มีเป็นจุดๆนะเฉพาะย่านเฉพาะตลาดเฉพาะชุมชนอะไรกันแน่ฮะที่เป็นสิ่งกีดขวางบนทางเท้าเป็นอันตรายบนทางเท้าและมีอยู่ทั่วกรุงเทพ มันคือสิ่งกีดขวางที่เกิดจากป้ายเกิดจากเสาเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่ได้รับการดูแลไม่ให้ความใส่ใจกับคนเดินเท้ามากกว่าหรือเปล่าครับ ใครควรจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเกิดถามง่ายๆก็ตอบอย่างง่ายๆซึ่งมันก็เป็นความจริงก็คือว่าต้องเป็นกทมต้องเป็นเมืองที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะมาบอกว่าเออตรงนี้ไม่เกี่ยวเป็นของการประปาตรงนี้ไม่เกี่ยวเป็นของการไฟฟ้าผมว่ามันมันเป็นการแสดงความไม่รับผิดชอบแม้ว่าความจริงจะเป็นอย่างนั้นนะครับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะฮะหรือถือว่าเป็นคนที่ถูกจ้างมาให้ดูแลบ้านเนี่ยคุณจะบอกว่าบ้านหลังนี้มันไม่ดีเพราะว่าตรงนั้นคือช่างไฟทำตรงนี้คือช่างประปาทำได้อย่างนั้นเหรอครับจะบอกว่ามันคนละหน่วยงานกันถ้าเกิดรู้ว่าการที่เป็นคนละหน่วยงานกันเนี่ยมันคือปัญหาก็ทำไมไม่จัดการไอ้ตรงต้นตอของปัญหาให้มันแก้ไขปัญหาให้ได้ล่ะครับ ทางเท้าตรงเนี้ยจะเห็นนะครับ ว่ามันค่อนข้างกว้างนะฮะแต่มันก็ไม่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 กว้างอ่ะดูดิเนี่ย อันนี้มันใหญ่กว่าห้องผมอีกอ่ะ มาขวางทางเท้าไว้ทำให้ตรงเนี่ยเดินเดินยังไงเนี่ย เห็นนะ คือมันเต็มไปด้วยป้ายโฆษณาซ่อนรูปไหม โอ้น้องนี่เขาย้ายทางม้าลายมานี่อีกเหรอ ย้ายไปย้ายมา
ใช่
ทำไม <laughs> แล้วข้ามได้ไหมเนี่ย รถหยุดป่ะอ่ารถหยุดรถหยุด รถหยุดหยุดไม่หยุดหยุดหยุดเออ เนี่ย การข้ามเนี่ยทางไม่เป็นทางม้าลายก็ตามต้องอาศัยการวัดใจกันฮะ แล้วจริงๆแล้วคนที่หยุดรถให้คนข้ามนะฮะมักจะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจไม่ผิดครับมีน้ำใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยการหยุดรถให้คนข้ามเนี่ยมันเป็นกฎหมายนะฮะถ้าเกิดไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเนี่ยคือผิดกฎหมายไม่ใช่ไม่มีน้ำใจ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทางม้าลายนะครับ มองไปนี่นะฮะ เรามองไม่เห็นรถที่จะมานะเนี่ย รถก็มองไม่เห็นเรานะอันตรายในการวางทางม้าลายเนี่ย ต้องแย่ๆหน่อยก่อนโดยเฉพาะรถที่จะมากลับรถตรงเนี้ยเขาก็จะชิดขวามาเขาก็ไม่เห็นเราอะฮะ ทางเท้าที่เป็นมิตรคนเดินเท้านะบอกเสมอว่าจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ ตรงนี้ก็เหมือนว่าจะมีนะครับเป็นทางลาดนะให้รถเข็นวีลแชร์มันลงนะ เห็นนะครับ ตรงนู้นเนี่ย ทางลาดมันชันนะไม่ต้องพูดว่ามันว่าว่าว่ามันลาดชันมากน้อยยังไงมันชันมากนะ ส่วนถ้าเกิดมาได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ขึ้นยังไงอะเนี่ยขึ้นยังไงอะเนี่ยมันมีเนี่ยอยู่เนี่ย วีลแชร์เข็นขึ้นไม่ได้เออมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ครับหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นทางลาดให้มอเตอร์ไซค์นะทางข้าม จากฟุตบาทไม่มีทางลาด เกาะกลางไม่มีทางลาด จะขึ้นจะลงไม่ได้ เวลาคนพิการวีลแชร์ออกมาตามท้องถนนเนี่ยก็ต้องมีคนช่วยคนยกอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งตรงนั้นเองก็เป็นสิ่งที่ดีที่คนไทยเราเนี่ยมีความเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนพิการเนี่ยอาจจะต้องการโอกาสในการเดินทางที่เท่าเทียมกับทุกๆคนมากกว่าต้องการความเข้าใจและความเห็นใจหรือเปล่าครับ ถามว่าทางเท้าของเราค่อนข้างแย่ขนาดไหนมันยังมีที่ดีๆอีกหลายที่นะครับที่ดีๆที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือทางเท้าที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางสังคมที่ดีเรายังเห็นว่าทางเท้าที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตลาดหรือทางที่มีทางการการค้าการขายอยู่ใกล้ชุมชนใช่ไหมฮะเช่นแบบว่าอยู่ใกล้หอพักอยู่ใกล้อะไรพวกนี้ทางเท้าที่ดีเนี่ยไม่ใช่ทางเท้าที่โล่งทางเท้าที่เรียบอย่างเดียวนะแต่ต้องเป็นทางเท้าที่มีคนใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมันก็พูดยากอะว่ะเพราะว่าเมื่อก่อนก็คิดว่ามันแย่กว่านั้นไม่ได้อีกแล้วล่ะแต่มันก็แย่ไปได้เรื่อยๆโดยที่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าสี่แยกจะไม่มีทางม้าลายเลยทุกวันนี้สี่แยกก็ไม่มีทางม้าลายเลยละโดยเฉพาะสี่แยกที่มีรถไฟฟ้าผ่านจะเห็นว่าทางม้าลายเนี่ยถูกยกออกหมดเลยยกเลิกหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เพจหรือสิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ยก็อยากจะให้คนได้เห็นไอ้การเห็นความจริงมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสหรือเรื่องที่น่าเศร้าเลยเพียงแต่ว่าไอ้การที่ไม่ยอมรับความจริงต่างหากนะฮะขอให้เห็นความจริงนะเห็นว่าเอ่อเราเนี่ยอยู่ในเมืองแบบไหนใช่ไหมกรุงเทพเองมีสิ่งที่ดีไม่ใช่มีสิ่งที่แย่ใช่ไหมเพียงแต่ว่าเรากำลังถูกใครทำให้อะไรบางอย่างมันแย่ลงไปเพราะอะไร